สวัสดีทุกคนช่วงหลังสงกรานต์นะครับผมก็เป็นช่วงวันหยุดยาวเนาะก็กลับมาทำงานกันนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับแอดจะลงข้อมูลเกี่ยวกับเปิดตัวละครลับผู้เล่นทีมสเปนคนล่าสุดดีกรีสุดโหดและไม่ธรรมดาอีกด้วยก็ปรากฏในมังงะล่าสุดจะเป็นผู้เล่นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยเริ่มจากมังงะตอนล่าสุดทวีความดุเดือดเป็นอย่างมากโดยโค้ชมิฟุเนะได้ประกาศว่าจะมีการจัดศึกจัดอันดับภายในทีมญี่ปุ่นขึ้นมาถ้าใครชนะในศึกครั้งนี้ก็จะกลายเป็นผู้เล่นตัวแทนญี่ปุ่นตัวจริงไปแข่งรอบชิงชนะเลิศที่จะเจอกับทีมสเปนซึ่งแอร์คิดว่าก็ยุติธรรมดีนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ไปเลยว่าใครเก่งกว่าใครในบรรดาผู้เล่นตัวแทนญี่ปุ่นโดยทัวร์นาเมนต์จะแบ่งออกเป็นห้าบล็อกด้วยกันถ้าใครต้องการลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งไหนก็ลงแข่งในตำแหน่งนั้นไปซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าเรียวมะอาจจะต้องมาเจอกับคินทาโร่ก็มีความเป็นไปได้เยอะมากเลยทีเดียวเพราะสองคนนี้ต้องการจะลงแข่งในฐานะเดี่ยวมือสองเพราะเดี่ยวมือหนึ่งจะเป็นของโทคุงาวะอันนี้เดี๋ยวแอดจะทำ spoil มังงะล่าสุดสรุปให้พวกเราฟังอีกทีนะครับอ่ะทีนี้เราเรามาพูดเรื่องของทีมสเปนกันบ้างนะครับทีมสเปนตอนนี้นะครับตามเรื่องที่เปิดเผยออกมาในรอบแบ่งกลุ่มทีมสเปนนั้นอยู่กลุ่มเดียวกับทีมแคนาดาเนเธอร์แลนด์และทีมเกาหลีใต้ซึ่งอันดับโลกก็ต่ำกว่าสเปนทั้งหมดเลยพวกเขาสามารถเอาชนะได้ทั้งหมดหกต่อศูนย์เกมไม่เสียแต้มเลยสักเกมเดียวส่วนการแข่งขันก็จะไม่มีปรากฏในมังงะนะครับผมก็จะมีแค่ผลการแข่งขันที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับส่วนการแข่งขันรอบสิบหกทีมสุดท้ายกับรอบแปดทีมทีมสเปนได้เจอกับทีมจีนและทีมรัสเซียสามารถเอาชนะผ่านไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลยแล้วภาพได้ข้ามมาที่ตอนที่สามร้อยสิบหกทีมสเปนนั้นได้โคจรมาเจอกับทีมอเมริกาที่ไม่มีสองพี่น้องเรียวกะและเรียวมะแล้วส่วนการแข่งขันปรากฏว่าทีมสเปนสามารถเอาชนะเดี่ยวมือสามและคู่มือสองของทีมอเมริกาไปได้แล้วจากนั้นเป็นเดี่ยวมือสองทีมอเมริกาไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องส่งราฟกัปตันทีมอเมริกาลงมาเจอกับผู้เล่นทีมสเปนที่สร้างความตกตะลึงเป็นอย่างมากไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเอดิเซนเรียวกะส่วนการแข่งขันถ้าดูจากคะแนนแล้วเหมือนจะสูสีแต่ส่วนตัวแอร์คิดว่าลาฟนั้นสู้เรียวกะไม่ได้เลยแถมโดนเรียวกะไล่ต้อนหนักเอามากๆส่วนเรียวกะที่แอดดูเหมือนตัวเรียวกะจะมีทักษะการก้าวกระโดดที่ดีเป็นอย่างมากเราจะเห็นได้ชัดในมังงะตอนที่สามร้อยสิบแปดที่เรียวกะได้สปริงตัวหวดลูกสแมัชปิดเกมจากราฟไฟ อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่ารอบชิงเรียวกะจะแสดงท่าไม้ตายอะไรออกมา แล้วก็มีความสามารถพิเศษยังไงด้วยอันนี้เราต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ซึ่งตัวละครผู้เล่นทีมสเปนในมังงะเปิดออกมาจะมีแค่อามาเนโรและเรียวกะสองคนนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วมังงะล่าสุดก็ได้เปิดเผยตัวละครทีมสเปนอีกคนนึงออกมา นามว่าโรเมโอเฟร์นันเดส เขาถูกจองจำในคุกที่อยู่บนภูเขาสูงในแถบชานเมืองที่ประเทศสเปน ลักษณะในห้องขังแขนข้างซ้ายของเขาจะถูกตึงไว้กับผนัง ส่วนข้างขวาจับแร็กเก็ตพร้อมกับลูกบอลเฉยเลย แล้วเขาก็เรียกผู้คุมมาหาเขา แล้วก็ได้เดาะลูกบอลไปไปมามาเรื่อยๆ เหมือนจะเป็นการสะกดจิตผู้คุมคนนั้น แล้วเขาก็บอกว่า ฉันน่ะคือผู้คุม ส่วนนายก็คือนักโทษ ส่งกุญแจและเสื้อผ้ามาให้ฉันซะ จากนั้นเจ้าโรมิโอก็ได้แฝงตัวเนียนเป็นผู้คุม แล้วก็หลบหนีแหกคุกออกมาได้ แล้วเขาเหมือนจะติดต่อกับใครบางคน ซึ่งแอดคาดเดาได้เลยว่า น่าจะเป็นอามาเนโร กัปตันทีมสเปน เพราะในเวลานั้นอามาเนโรได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ได้คุยแบบลับๆ หลังจากที่อามาเนโรสนทนากับโทคุงาวะเสร็จพอดี แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บนเครื่องบิน เจ้าโรมิโอก็ได้สวมชุดยูนิฟอร์มทีมสเปน แล้วกำลังบินตรงมาที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย สถานที่จัดแข่งขัน ยู สิบเจ็ด World Cup แล้วก็มาสมทบทีมสเปนทีหลัง ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเจ้าโรมิโอน่าจะเป็นตัวละครลับของทีมสเปน ซึ่งไม่เคยลงแข่งในรอบที่ผ่านมาเลย ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะได้แข่งกับใครในทีมญี่ปุ่น แอดข้อขอเดาๆก็แล้วกันเนาะ ส่วนตัวแอดอยากจะให้เจ้าเนี่ยแข่งกับอาโตเบะ เพราะ character อาจจะเหมาะสมกับเจ้าอาโตเบะเป็นอย่างมาก เพราะว่า ทั้งสองคนนี้ character แบบว่าตรงกันข้ามกัน อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกคุณหนูสุดร่ำรวย อีกคนหนึ่งก็เป็นโอ้โหสายมืดเลย dark เลยนั่นเองก็คือเป็นนักโทษเลยนะครับ ก็อยากจะให้สองคนนี้แข่งขันกันเนาะ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเปิดตัวละครลับผู้เล่นทีมสเปนคนล่าสุดนั่นเองนะครับ ผมก็เป็นไปตามมังงะล่าสุดที่เพิ่งเปิดเผยออกมาในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเนื้อเรื่องจะมีความเข้มข้นมากขึ้นเป็นไง แล้วก็ใครจะเป็นผู้เล่นตัวจริงทีมชาติญี่ปุ่นที่จะเจอกับทีมสเปนนั่นเองครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีในเดือนหน้าเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ส่วนคลิปต่อไปที่แอดจะลงใน อี พี ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ spoil มังงะล่าสุดนะครับ อี พี สามร้อยห้าสิบห้าถึงสามร้อยห้าสิบแปด นะครับผม อันนี้ก็แอดก็พยายามไล่ไปแปลภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ ก็เรียบเรียงให้ดีสุด แล้วก็อธิบายให้พวกเราเข้าใจง่ายนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ก็จะเป็น อี พี ถัดไปนะครับ อ่าโอเค แล้วถ้าต้องการให้แอดทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของแอดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยนะครับ แล้วก็มีเพจด้วยครับ เพจก็คือ Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปครับเพจ Facebook เนาะก็เข้าไปกดไลค์ได้เลยนะครับ ก็จะมีการลงคลิปก่อน YouTube นิดนึง ก็สามารถเข้าไปดูผ่านเพจได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้ว ที่แอดได้ทำเกี่ยวกับ spoil มังงะ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ กันเลยนะครับ อ่ามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่ามังงะอ่านได้จากแอปไหนบ้างคะโอ้โห ถ้าเป็นมังงะภาคล่าสุดใช่ไหมครับ ภาคโบครับเนาะตอนนี้นะครับยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามังงะแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ในแอปจะไม่มีนะครับผมก็การรับชมนะครับให้พวกเรา search ใน Google อย่างเดียวครับ ก็คือ search คำว่า New Prince of Tennis นะครับ แล้วก็บวกชื่อตอนไป เช่น ตอนที่ล่าสุดจะเป็นตอน สามร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเงี้ย ก็พิมพ์ไปเลย สามร้อยห้าสิบเจ็ด หรือจะเป็น สามร้อยห้าสิบแปด ก็พิมพ์ไปอย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นตาม search หน้าแรกของ Google นะครับ แล้วเราก็คลิกไปเลยนะครับ ก็ถ้ามังงะยังไม่อัปเดตนะครับ ก็เราก็จะเห็นได้ว่าชื่อตอนที่เรา search มาครับ ยังไม่ขึ้นมาเงี้ย ก็แสดงว่าตอนล่าสุดยังไม่ออกมานั่นเองครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นการดูมังงะที่แบบอาจจะแบบยากลำบากหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ยังไม่มีนะครับ อ่าต่อมาแล้วครับ เป็นคอมเมนต์ที่บอกว่า ตอนนั้นเรียวมะสู้โทคุงาวะไม่ได้เลย ถ้าเจอกันตอนนี้จะเป็นยังไง อืม อันนี้ก็ยังเปรียบเทียบยากครับ เพราะว่าความสามารถของเรียวมะที่แสดงออกมาก็ยังไม่เต็มที่เนาะที่เจอกับปรินซ์ส่วนโทคุงาวะนี่ก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับเราจะเห็นแค่แมตช์ที่เขาเจอกับวอล์กนะครับ ก็จะมีร่างอวตารอสูราออกมา แล้วก็จะมีท่าหลักอย่างท่า Black Hole นั่นเองครับ อันนี้ก็ความสามารถของทั้งสองคนนี้ยังแสดงออกมายังไม่หมดนะครับ ก็ยังเปรียบเทียบกันยากเนาะ แต่ถ้าแบบว่าออกมาแบบอย่างนี้นิดหน่อยก็เปรียบเทียบได้แค่ว่าเรียวมะอาจจะเหนือกว่าโทคุงาวะนิดนึง อ่านี่ก็ตามความคิดของแอดนะครับ ถ้าแบบออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันณตอนนี้นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับอ่าต่อมาแล้วครับ เป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่า อีกกี่ตอนครับเรียวมะลงแข่งรอมานานแล้วอ๋อถ้าเป็นตอนมังงะที่แอดทำ spoil ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถ้าจะเดาๆนะครับ ก็ประมาณสักอีกแค่ สองสาม ตอนครับ ก็จะใกล้ถึงเรียวมะระเบิดศึกกับเจ้าปรินซ์นั่นเองอ่าก็อีกไม่นานครับ โอ้โห แมตช์นี้นี่แอดบอกเลยว่ามันเป็นอย่างมากเลยครับ อ่า อีกไม่นานครับ อีกไม่นานครับ ได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผม แอดก็จะพยายามแปลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่า ต่อมาแล้วครับ เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแอดจะยกยอดคอมเมนต์อื่นไว้ที่คลิปต่อไปนะครับ อ่า บอกว่าสมฉายาอาชญาผู้ไร้ความพยายาม อ่า เป็นฉายาที่แฟนญี่ปุ่นตั้งให้นั่นเองก็โอเค อ๋อ เป็นตัวเทพที่พวกขี้เกียจเนาะ อันนี้พูดถึงโมริใช่ไหมครับผม อ๋อ ถูกต้องครับ คือตอนนี้นะครับ ตามเรื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ ตอนนี้นะครับ เราสิบ genius ทั้งหมดในผู้เล่นระดับม.ปลายเนาะ ก็แสดงความสามารถออกมาแทบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบียโรอิน โอนิ อย่างเงี้ย ก็แสดงความสามารถน่าจะออกมาหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่โทคุงาวะ แล้วก็ริวจิใช่ไหมครับ ริวจิ แอดคิดว่าริวจิก็น่าจะแค่นี้แหละครับ ก็เหลือแค่โทคุงาวะเนาะ อืม ก็แอดก็จะจะทำคลิปรวมเลยนะครับ ก็ รวมความสามารถทั้งหมดของ สิบ Genius มปลายนะครับ เดี๋ยวแอดจะอธิบายให้ละเอียดนะว่า แต่ละคนมีความสามารถพิเศษยังไงเนาะแล้วก็มีความเก่งกาจยังไงด้วยอ่ะเดี๋ยวแอดจะจัดทำคลิปสรุปให้พวกเราฟังนะครับ ก็จะตามนี้นะครับผม ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ